สวัสดี สวัสดีแฟนๆทุกท่าน วันนี้มาให้เลขวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสี่ จับตาเลขเด่นเลขดัง อาจารย์องค์อาคม อาจารย์นราลิน นายต้น และเกจิอาจารย์ดังต่างๆนะครับ มาเริ่มด้วยคนที่หนึ่ง อาจารย์องค์มาคม ให้ สามตัวบน แปดหกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เก้าหกสาม สามหกแปด หนึ่งเก้าหก วิ่งบนหก สองตัวล่างให้ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เก้าสี่ วิ่งล่าง สี่ ต่อไป อาจารย์นราลิน วิ่งบน เด่นฟันเจ็ด รองห้า วิ่งล่าง เด่นฟันศูนย์ รองหนึ่ง สามตัวบน สองเจ็ดศูนย์ สามหกเจ็ด สองเจ็ดแปด แปดเจ็ดห้า หกห้าศูนย์ บน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ห้าศูนย์ ห้าแปด ล่าง หกศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งสี่ ท่านต่อไป นายต้น ให้ห้า สี่ สามตัว ห้าสี่แปด สามห้าสอง สองสามแปด แปดศูนย์สี่ แปดสี่หนึ่ง สี่สี่ศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้า สองตัว ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด สี่เก้า ต่อไป เจ๊หมวยกล้วยทอด เจ้าเดิม สามตัวบน สองหนึ่งหก สองสองสาม หนึ่งสองสี่ สี่ห้าหก สามสี่สอง สองตัวล่าง สองสี่ ห้าสอง เจ็ดสอง สองหก สี่แปด หนึ่งสี่ สี่สี่ สี่ห้า วิ่ง สองสี่ ต่อไป ไอด้าสายรูด เด่น สี่เจ็ด สามตัว สี่เจ็ดแปด สามหกสี่ เจ็ดสองสี่ หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าหกเจ็ด สองตัว สี่หนึ่ง สองสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สามสี่ เจ็ดเก้า แปดเจ็ด ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง คนต่อไป อาจารย์ขงเบ้ง เด่นเจ็ดรองสี่ สามตัว ห้าเจ็ดสาม สี่แปดสอง หกสามสี่ สองเจ็ดห้า สองตัว เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด คนต่อไป ป้าแว่น เด่นสี่ แปด สามตัวบน สี่หกสี่ เจ็ดสี่เก้า สี่แปดศูนย์ หนึ่งแปดสาม เจ็ดสี่สอง สองตัว สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดแปด เก้าแปด คนต่อไป ลุงหนวดพาถอน เด่นหนึ่งสี่ สามตัวบน แปดสี่ศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง เก้าสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม แปดหนึ่งสี่ เก้าหกหนึ่ง สองตัวล่าง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งสอง หกสี่ แปดหนึ่ง ห้าสี่ เจ็ดหนึ่ง สามสี่ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดติดตามแล้วรอชมงวดต่อไปนะครับ